วันนี้เนี่ยเราก็เลยมีหลายประเด็นข่าวสารให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ
ค่ะ
ไปเริ่มกันเทข่าวแรกนะคะ ไปติดตามกันเทสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษเทสิบหกค่ะ เข้าชี้แจงกรณีสื่อนำเสนอข่าว ปัญหาหมอกควันไฟป่าและก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เทปกคลุมภาคใต้ตอนล่าง ก็แนะประชาชนค่ะ ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อเฝ้าระวังและก็ป้องกันสุขภาพค่ะ จากกรณีเทสื่อออนไลน์ได้นำเสนอประเด็นข่าวปัญหาหมอกควันไฟป่าและก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เทปกคลุมภาคใต้ตอนล่าง กรณีดังกล่าวค่ะ นายสุรัตน์บัวพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษเทสิบหกก็ได้ออกมาเปิดเผยนะว่าตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาค่ะค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ภาคใต้นี่นะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกสถานีเนื่องจากว่าเพดานการลอยตัวของอากาศอยู่ในระดับต่ำอัตราการระบายอากาศไม่ดีสภาพอากาศได้ก็ปิดไม่มีการไหลเวียนก็เลยส่งผลให้เกิดการสะสมของฝุ่นละอองค่ะจากกิจกรรมการคมนาคมไม่ว่าจะเป็นการขนส่งการใช้รถยนต์ที่เพิ่มขึ้นในช่วงเทศกาลนี่เลยนะรวมถึงการทำอาหารปิ้งย่างการเผาในเทโลงแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะขณะที่การประเมินระดับความรุนแรงของคุณภาพอากาศและก็แนวโน้มโดยรวมก็อยู่ในระดับดีถึงปานกลางประชาชนเนี่ยก็สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกตินะสำหรับผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษหากมีอาการไอหายใจลำบากระคายเคืองตาก็ควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ
ด้านศูนย์เชี่ยวชาญด้านอุตุนิยมวิทยาเฉพาะทางอาเซียนคาดการณ์นะคะว่าภูมิภาคอาเซียนตอนใต้จะเริ่มเข้าสู่สภาวะเอลนิโญและก็มีปริมาณฝนต่ำกว่าปกติค่ะอาจจะส่งผลให้สถานการณ์หมอกควันข้ามแดนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นว่าปีที่ผ่านมาเล็กน้อยในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนค่ะซึ่งขณะนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้บูรณาการแก้ไขปัญหาค่ะไม่ว่าจะเป็นแรงประชาสัมพันธ์เชิงรุกแต่แจ้งเตือนล่วงหน้าเจ็ดวันทุกพื้นที่ในช่วงสถานการณ์หมอกควันภาคใต้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนตุลาคมนะคะ
อืม ค่ะ
ยกระดับมาตรการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองเข้มงวดควบคุมฝุ่นละอองในช่วงวิกฤตทางพื้นที่ป่ายานพาหนะพร้อมกับติดตามประเมินสถานการณ์เป็นระยะค่ะยกระดับการบริหารจัดการเชื้อเพลิงแบบครบวงจรผลักดันกลไกระหว่างประเทศค่ะเพื่อให้การป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนมีประสิทธิภาพสูงสุดและก็ให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนและดำเนินการพร้อมสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนค่ะ
โดยทุกคนนะคะก็สามารถติดตามสถานการณ์ข่าว พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ได้ผ่านเว็บไซต์ แอร์โฟร์ไทย ดอท คอม หรือว่าแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทย หรือว่าจะเป็น Facebook สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษเทสิบหกสงขลานะคะแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดหากมีอาการทางสุขภาพไม่ว่าจะเป็นไอหายใจลำบากแน่นหน้าอกปวดหัวหัวใจเต้นไม่เป็นปกติด้วยนะคลื่นไส้อ่อนเพลียก็ควรปรึกษาแพทย์นะคะแล้วก็หากคุณภาพอากาศอยู่ในระดับสีแดงก็ควรหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะหรือว่าพื้นที่ที่มีมลพิษทางอากาศสูง หากมีความจำเป็นเนี่ยก็ควรใช้อุปกรณ์ป้องกันนะคะ หรือว่าก็คือจะเป็นแมสและน้องด้าถ้าหากว่าจำเป็นจริงๆ
อืม ค่ะใช่
แต่ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็คือควรงดกิจกรรมกลางแจ้งไปก่อนนะคะติดตามสภาพอากาศได้ที่เว็บไซต์
อืม ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท แอร์โฟร์ไทย ดอท คอม หรือว่าแอปพลิเคชันดาวน์โหลดมาเลยค่ะ แอร์โฟร์
อืม
Thai หรือว่าจะเป็น Facebook ข่าวค้นหาเลยนะคะสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่สิบหกสงขลาค่ะ
อืม